สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขยับ
ก็ ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ติดตาม รับชมรับฟังเพจและสดวัดคีรีวงศ์ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้าน เกล็ดยา ตำรับยาหลวงปู่ในค่ำคืนนี้ ก็เสนอเป็นตอนที่หกร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็หกร้อยห้าสิบห้า ในค่ำคืนนี้ เป็นประจำทุกวัน เมื่อคืนก็ติดภารกิจงานสอบถ้ากลับมาทันก็จะไลฟ์แล้วเมื่อคืนมาเกือบสามทุ่มแล้วต้องขออภัยที่ไม่ได้ไลฟ์สด คืนนี้ใครที่มีปัญหาสุขภาพ อาจารย์โยม ปัญหาสุขภาพ ที่เกี่ยวกับ ปัญหาปัสสาวะ ปัญหาเกี่ยวกับ เป็นนิ่วหรือกระสายน้ำกระสายกลอน หรือ ชวดานน้ำ หรือมีปัญหาเรื่องทุรวาสาให้โทษ พูดง่ายๆมีปัญหาเรื่องน้ำ ปัสสาวะขัด อาจารย์โยมทุกคนทุกท่าน ก็จะได้เรียนรู้โดยการใช้ยารอบรั้วครัวบ้าน ซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศไทยเรา เพราะว่า เราอาศัยธรรมชาติและธรรมชาติก็อาศัยเรา เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายที่ติดตามอยู่ทางบ้านทุกคนทุกท่านหลังจากรับประทานอาหารเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าหนึ่งทุ่มมีไลฟ์สดมันก็จะเด้งดึงเด้งดึงขึ้นไป อาจารย์ขอบคุณทุกคนทุกท่าน พี เอ พี เจริญพรน้องหมีพะเยาเจริญพร เอส ไอ เอ็ม พี อี เอ็น เจริญพรอรชินอรอิน อรุณอรุณรัตน์อร โยมอุวังน้ำเขียวจากขอบคุณโยมกรุณาพิมพ์ภาษาไทยไว้ใต้ภาษาอังกฤษด้วยนะจะเป็นอุปการะคุณแก่อย่างยิ่งนะจ๊ะ สิริพรแซ่อึ้งนะจ๊ะอืม ในค่ำคืนนี้ เมื่อครบหนึ่งร้อยท่านคำว่าหนึ่งร้อยท่านคือเข้ามาดูหนึ่งร้อยท่านก็จะเริ่มไลฟ์สดตอนที่หกร้อย ห้าสิบสี่ส่วนหนังสือเล่มห้ากับเล่มหกก็ได้ รับการยืนยันแล้วว่าจะส่งวันที่ยี่สิบสามมีนา เกล็ดยาเล่มห้าเล่มหกพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะโยม เจ๊เหมียวเจริญพรแล้วก็คอปคอปเตอร์เอาคอปเตอร์เจริญพรกินข้าวยังคอปเตอร์ จารวันเจริญพร ค่ะรักษาด้วยค่ะชอบเป็นโรคปัสสาวะเดี๋ยวจดไว้ได้โยม บี อี เอ็น นะคะเบนเบนเบนเทน อ่านไม่ออกเราก็อ่านเบนเทนนะนะคะเบนเทน อืม ช่วงนี้ ชอบมีนกชอบมีกระรอกชอบมีงู ตกมาให้รักษาโยมเมื่อวัน เมื่อกี้ก็กระรอกตกลงมาสะโพกหลุดอีกนะก็ใส่สะโพกใส่ได้เสร็จเรียบร้อยวิ่งเลยทีนี้ <laughs> อ่าเออ นกก็เมื่อวานซีแง่แก่แล้ว ก็ ช่วย ให้เพิ่มกองไฟธาตุเข้ามาฟื้น นะก็ได้เป็นบุญเป็นกุศล เจริญพรโยมรัตนพรหมอเปิ้ลเจริญพร หมอเปิ้ลถึงบ้านแล้วเหรอ แล้วก็บัวพัฒน การเกตปทุมธานีค่ะเจริญพรโยมขุนพลเจริญพรนะคะห้าสิบห้าท่านแล้ว ครบหนึ่งร้อยท่านเราก็จะลุยในค่ำคืนนี้นะจ๊ะอืมใครที่มีปัญหาครับอ่าหนึ่งนิ่วปัสสาวะขัดกระเพาะปัสสาวะอักเสบเตรียมไว้โยม นะ แล้วก็ มันมีกี่ตำรับแบบสองตำรับไม่ใช่หรือ
ค่ะ
ตำรับเดียวอีกตำรับหนึ่ง
แต่ลำหนึ่งขัดมอนอย่างเดียวอีกแต่ลำหนึ่งขัดทองกับหญ้า
เอ่อ การ ขัดมอนนะคะเออ เห็นแล้วนะคะตายังไม่บอดสีนะคะอืม พวกมีปัญหาเรื่องไต นะคะเอ่อ นงเจริญพรโยมนงโยมเจี๊ยบ มาตามาตามาตาโอเคถ้าภาษาใต้มาตะมาตะจะกำนันแจ็คกำนันแจ็คบ้านอยู่ไหนกำนันมาเที่ยววัดเมื่อกำนัน พีพีมอนวรัญญา เอส ยู เอ็น อ่านไม่ออกนะอืมไอ้ยะเชือกกรูดตานีน สุดาพรหมพันธ์เจริญพร หนังสือเราก็พิมพ์มาแล้วก็สอบถามแอดมิดได้นะจ๊ะแอดมินแอดมินแอดมิดนะพูดผิดนะคะ
แอดมิทเข้าโรงพยาบาล
ทองสุขคงพิกิจเจริญพรนะก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะตอนนี้ก็จะเข้าหน้าแล้ง อากาศก็มีการเปลี่ยนแปลงต้องเปลี่ยนแปลงทุกๆสามเดือนถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงเหงือกจะอักเสบนะจ๊ะอืมจะทำให้ขนของแปรงมันเหี้ยน เอ่อเรื่องการดูแลสุขภาพเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ ถ้าปล่อยปละไปปล่อยปละละเลยไปก็จะมีปัญหาเป็นที่อยู่อาศัยของโรคร้ายต่างๆแค่เราเปลี่ยนพฤติกรรมในการกิน ก็จะไม่กายของเรายังอัตภาพให้เป็นไปได้ยังประกอบ ทำภาระหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ไม่ต้องเจ็บออดออดแอดแอดภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าเจ็บออดออดแอดแอดนะคะ ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็เลือก เกล็ดยาที่หน้าเพจวัดคีรีวงศ์หรือว่า วัดคีรีวงศ์สามหรือว่าน้ำตกคีรีวงศ์ได้เพราะนั้นเราท่านทั้งหลายกำลังให้เกียรติรับชมรับฟังเพจและสดวัดคีรีวงศ์ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านเกล็ดยาตำรับยาในค่ำคืนนี้ตอนที่หกร้อยห้าสิบสี่กับห้าสิบห้า นะโยมไพศาลอืม นักเรียนเข้าไม่ครบหนึ่งร้อยคนที่กำลังเช็คชื่อนะคะตอนนี้หกสิบเก้าคน วัชราเข้ามาแล้วไพศาลเข้ามาแล้วทองสุขขุนพลสุดาไอ้ยะ เชื่อกรูตนินเอ่อ วาสนาเอาเข้ามาแล้วเช็คให้ครบหนึ่งร้อยท่านนะครับนักเรียนน้องหมี หนูยิ่งชอบดูค่ะครอบครัวหนูชอบสมุนไพรเป็นทุนอยู่แล้วขอบคุณนะน้องหมี สมใจจ้าอยากได้ยาหืดหอบหอมจ้า ก็สอนทุกคืนโยมเก็บสมุดปากกามาเราถึงเวลาหนึ่งทุ่มเรียนรู้ดูแลสุขภาพให้ชีวีของเราห่างไกลโรคร้ายนะคะหน้าที่ของเราที่ถึงปฏิบัติต่อร่างกาย ถ้าเรารู้จักทำบุญคือการทำบุญที่ยิ่งใหญ่คือการทำบุญดูแลร่างกายของเราและก็ดูแลร่างกายของคนในครอบครัวเรา อาจารย์ปราณีเอานักเรียนเข้ามาครบยังไม่ครบทีเหลือสามสิบท่าน เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดนะคะปราณีแล้วก็ เอ็ม ยู เอ็น นักเรียนเข้าห้องรายงานตัวด้วยนะคะสมศักดิ์จากสุรินทร์นะคะหนึ่งทุ่มนะคะหนึ่งทุ่มถึงทุ่มสามสิบ บุญเสริมนะคะอืมยาหอบเด็กนมัสการพระอาจารย์จ้า เค เอช ยู เอ็น นะ
ทัศนา
ทัศนวิสัย อะไรนะทัศนวิสัย
คุณทัศนา
เออ แปดสิบท่านแล้วนักเรียนเข้าห้องช้าจังเลยแปดสิบสอง แปดสิบสามแล้วนะคะ เข้าไปครบหนึ่งร้อยท่านนักเรียนนักเรียนอยู่ไหนกันนะคะ ถึงเวลาเรียนแล้วนะคะเตรียมสมุดปากกาเนี่ยเดี๋ยวโดนกั้นมายมนะคะใครเข้าช้าโดนกั้นมายม ตอนที่หกร้อยห้าสิบสี่ ใครที่มีปัญหาเรื่องไต บวมน้ำหลังมือหลังเท้าบวมปวดหลังปวดเอว นะจ๊ะจะทำยังไง มีต้นสมุนไพรชนิดหนึ่งชื่อเป็นของต่างประเทศแต่ตัวอยู่ในเมืองไทยและมีอยู่ทั่วประเทศ นะ สุเพ็ญญาเจริญพร หอมหวนเจริญพร นะแปดสิบแปด แปดสิบเก้าแล้ว นักเรียนยังเข้าห้องไม่ครบหนึ่งร้อยท่านเลย กำลังเช็คชื่อนะเดี๋ยวจิตพิสัยตกนะคะอืมใคร ตัวเฉลี่ยได้ เอ สี่ ทั้งหมด ก็ถือว่า อืม สอบผ่านนะคะ คนที่เข้ามาเรียนทุกวันนะคะเดี๋ยวจะมีการสอบและสดนะคะใครตอบถูกก็จะรับหนังสือไปไอ้ยะไม่ยะ รับ บุญมีกับมีบุญไปไอ้ยะ
ไม่ได
พานุรักษ์นะคะเจริญพร
้
ช่วงนี้ก็ ขั้นตอนแรกนะคะเอาละนะคะแปดสิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหกโอเคนะคะ ป้าป้าไหลป้าไหลเจริญพร ป้าไหลมาสายนิดนึงนะป้าไหลนะนักเรียนก็กำลังเช็คชื่ออยู่ อืมบางออน สมควรจะครบหนึ่งร้อยแล้วนักเรียนเข้าห้องให้ครบหนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยท่าน โอเคนะคะขอบคุณมากโยมสมควรที่ให้ดอกไม้ อย่าให้ดอกไม้จันทร์นะจ๊ะโยมสมควรอืม เอ ยู เอ็น เจริญพร เอาแล้วจะครบร้อยแล้ว อ่ากราบนมัสการเจริญพร เค เอ ยู เอฟ เจริญพรนิพพานเมืองสิริจ้า จะครบหนึ่งร้อยแล้วครบหนึ่งร้อยแล้ว อ๋ออารามเป็นน้อยจ้า เดี๋ยวค่อยโทรมานะจ้าโยมเดี๋ยวค่อยโทรนะจ้า อ๋อ สวัสดีพระอาจารย์เฮ้ยตาชัยมงคลก็ต้องกราบนมัสการนี่อย่าสวัสดี เป็นนภาเจริญพรย้อนการบุญระเวทหมออะไรนะย้อนการลืมชื่อแล้ว บุญเจือ นักเดียวมียากินให้หยุดเหล้าไหมมีมีก็อย่าไปซื้อมาเนี่ย ง่ายๆเอาครบหนึ่งร้อยท่านนะครับอืม นักเรียนทุกคนที่อยู่ทางบ้านเตรียมสมุดปากกาเรียบร้อย อาจารย์วัชรีโอเควัชรีพรนิพา นะคะโยมวัชรีค่ะเตรียมสมุดปากกาแล้วก็ ดับเบิลยู เอ เอส เอ เอ็น เอ
ชาลี
วัชรานุกุมลวัชรีข้างล่างวัชราและเดาๆอย่างนั้นนะโยม
วาสนา
อ่าใครที่มีปัญหาเรื่องปวดหลังปวดเอวมีปัญหาเรื่องไต ทำยังไงกับชีวิต กินยาเคมีกินวัตถุที่เป็นเคมีมานานแรมปีรักษาไม่หาย โยมใช้สมุนไพรดังต่อไปนี้ นะจ๊ะโยมอย่าเพิ่งหาก็อยู่ทางบ้านนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะติดมาถึงทางวัด นะ เดี๋ยวค่อยโทรนะจ๊ะโยมเดี๋ยวค่อยโทรนะจ๊ะอืม ใครที่มีปัญหาตอนที่หกร้อยห้าสิบสี่ใครที่มีปัญหาเรื่องไตนะคะปวดหลังปวดเอว ปัสสาวะเหลืองข้นนะคะ เขาใช้สมุนไพรที่มีชื่อว่าต้นขัดมอนใบหม่น นะคะขัดมอนใบหม่นดอกเหลือง หากไม่มีขัดมอนใบหม่นดอกเหลืองก็ขัดมอนใบใหญ่ปลายแหลมก็ได้ อาจารย์โยมจำไว้นักเรียนทุกคนนะคะครบเกินแล้วหนึ่งร้อยกว่าท่านแล้วโอเค ตอนที่หกร้อยห้าสิบสี่ว่าด้วย ไตเดี๋ยวค่อยโทรมานะจ๊ะโยมเดี๋ยวค่อยโทรนะจ๊ะอืม มีปัญหาเรื่องไต ปวดหลังปวดเอวบวมมือบวมเท้าช่วยขับน้ำได้ดีนะคะยุยุพินเจริญพรธีรศักดิ์ นักเรียนนะคะจะจดไปเลยให้ใช้ทั้งขัดมอนทั้งใบทั้งก้านนะคะทั้งห้าก็ได้ถ้ามีศีลเสมอได้เจอกันเจริญพรอาจารย์มียาแก้โรคเกาต์ไหม ปันไรเดี๋ยวนะคะ ใช้ต้นขัดมอนทั้งก้านทั้งใบสดๆถ้าไม่ไม่ถ้าไม่มีสดๆก็เอาที่แห้งก็ได้ ถ้าง่ายที่สุดก็ไปซื้อร้านขายยาใกล้บ้าน นะซื้อเท่าไหร่ อ๋อหนึ่งร้อยกรัมหรือว่าหนึ่งขีด นะคะ หนึ่งร้อยกรัมหรือหนึ่งขีดถ้ามีข้างบ้านก็ถอนมาล้างให้สะอาดแล้วก็สับสับสับที่เหลือก็ตากแดด นำมาใส่หม้อสเตนเลสต้มน้ำสองลิตรได้เดือด เมื่อเดือดแล้วกรองแต่น้ำนะคะรับประทานเช้าเย็นก่อนอาหาร หกสิบซีซีเช้าหกสิบเย็นหกสิบซีซี จะช่วยบรรเทาเกี่ยวกับโรคไต นะคะปวดหลังปวดเอวช่วยให้ปัสสาวะดีคล่อง นะคะปัสสาวะไม่เหลืองข้นไม่มีปัญหา ง่ายๆเลยโยมแตนบุญบุญมายิงเพนละละล่า เอาแล้ว นักเรียนร้อยสี่สิบท่านแล้วนะคะอืม จำได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทวนใหม่เอาต่อปัญหาของป้าไลก่อน โรคเกาต์นะคะป้าไล โรคเกาต์ก็ตะไคร้สามต้น ใบเตยหอมสูงหนึ่งต้นเท่าศอกป้าไลเลย ได้มาล้างให้สะอาดป้าไลก็หั่นฝอยๆต้มน้ำสี่ลิตรเดือดกรองแต่น้ำป้าไลก็ไปกินต่างน้ำเลยป้าไลเอ้ย หยุดของหมักดองและยอดผักทุกชนิดไก่สัตว์มีปีกทุกอย่างหยุดแต่นะป้าไลกาแฟกาแฟก็หยุด กินไปได้เหลือก็อุ่นหมดทำไมสักหนึ่งเดือนอาการดังกล่าวก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วป้าไลได้ไปแล้วนะป้าไล ไม่รู้จักต้นขัดมอนค่ะพยุง โยมพยุงพิมพ์ไปใน Google เลยต้นขัดมอนนะจ๊ะ เอามา ก็ไปร้านค้ายาก็ได้โยมพยุงไปร้านสมุนไพรเลยบอกว่าซื้อหนึ่งขีด มา ดูก่อนมันมันเสื่อมคุณภาพมีมอดผุพังหรือเปล่านะจ๊ะโยมเอาโยมคุ้มจะเดินพร โยมคุ้มวันที่สามเมษายนก็จัดพิธีสวดจินดาวาสนามณีนะคะโยมคุ้มมาร่วมงานนะจ๊ะเชิญทางไลฟ์สดเลยชนิดากมลรัตน์
ต้นขัดมอนอยู่พือหลาว
ขัด ต้นขัดหมอนยุพื้เหลาเออมีคนเล่งพระตายต้นขัดหมอนยุพื้เหลานะคะ บางออนรู้จักไหมต้นขัดหมอน เออ ต้นขัดมอน search ใน Google นะนี่อันนี้เธอแล้วอาจารย์นั่งถืออยู่นี่มันแห้งแล้วนะเนื่องจากว่าหมอเนี่ยเขาไม่รู้วิธีการเก็บมันก็เลยแห้ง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 นะคะอืม นี่ใช้ สำหรับไตบวมน้ำช่วยปวดหลังปวดเอว เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานนะจ๊ะที่เหลือก็อุ่นหมดก็ต้มใหม่ต้มใส่กรองแต่น้ำ ต่อไป ตอนที่หกร้อยห้าสิบห้า พระนั้นเราท่านทั้งหลายกำลังรับชมรับฟังเพจและสดวัดคีรีวงศ์ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้าน ในค่ำคืนนี้หากเป็นประโยชน์จดไว้จำไว้นะครับถ้าไม่คิดไม่เปลี่ยน <coughs> การดูแลชีวิต บางทีเราจะปล่อยให้ร่างกายเราผุพังไปตามกาลเวลาไม่ได้ ต้องมีการทนุบำรุง ด้วยการใช้ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติโยมเข้าใจกันนะ น้องการพระอาจารย์ครับติดตามท่านตลอดครับสุรินทร์ครับเจริญพรค้างไม่ได้ยินเลยกมลรัตน์ ไม่รู้จักเจ้าข้าอยู่ภาคกลางบางออนพระอาจารย์แฟนเป็นวัณโรคกินกระดูกเขาได้ไหม <coughs> งามตาบุญชูสน ยี่สิบสามเมษาทันทำครูอุไปนะคะอะไรนะเอาทีมครูอุไปกี่คนอ่ะทีมครูอุให้ยี่สิบคนโควต้านะจ๊ะอืม เอาประชาสัมพันธ์ก่อน วันที่ยี่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกตั้งแต่เก้าโมงเช้านุ่งขาวห่มขาวนะจ๊ะ มาร่วมพิธีจินดาวาสนามณีผู้ที่เข้าร่วมรับจินดาวาสนามณีอมในพิธีหรือถ้าไม่อมก็เอาไปเลี่ยมฝังทองฝังเพชรก็แล้วแต่โยมนะจ๊ะ ศึกษาข้อมูลได้ตามหน้าเพจนะจ๊ะตามหน้าเพจนะจ๊ะเอานิ่งๆหายเลยตามหน้าเพจวัด เรื่องเอ่อ เกี่ยวกับ การใช้ยา จินดาวาสนามณีนะจ๊ะอืม ขัดมอนใช้เป็นไม้กวาดค่ะโอเคนะคะเจริญพรหญิงเป็นลันลันล่า จ้าเนื้อน้องสุริพรอาจศัตรูโอเคเข้าใจกันทุกคนนะคะอืมต่อไป เสนอตอนที่หกร้อยห้าสิบห้า นะคะนี่สมุนไพรรู้จักไหม นี่ ที่ทุกคนตามบ้านมีแต่ถ้าฉีดยาตายหมดนี่รู้จักไหมอะไรเอ่ย ตอบก่อนอรวรรณต้นอะไรสมใจนึกที่อาจารย์ถือถืออะไรสุริพรนี่คืออะไรสมบูรณ์พุ่มทอง อาจารย์ถือต้นอะไรนี่ สมบูรณ์ อรวรรณสมใจนึกสุริพร เอส เอ เอ็น นี่ นะ เราทำหน้าที่สงเคราะห์ดูแลช่วยเหลือชาวบ้านสงเคราะห์กายด้วยสมุนไพรไทยสงเคราะห์ใจด้วยเบญจศีลเบญจธรรม ทำให้บ้านเมืองครอบครัวและชุมชนมีความสุขมีความเจริญนะคะหน้าที่ชี้ทางบรรเทาทุกข์ชี้สู่เกษมสารอันพ้นโศกวิโยคภัยวาสนานี่ต้นอะไรอาจารย์ถืออยู่นี่ อ้อย ปุ่มบิ๋ม อะไรย่าคาไอ้ย่าขอบคุณมากย่าคาค่ะขอบคุณโอ้เก่งมากเลยอืม ยาคานะคะหอมหวนยาคาทัศนัยยาคา อมรรัตน์ยาคาเก่งมากเลยสุเป็นพายาคายาคามันค่ะเอายาคามันนะคะเสรียาคาลดาพร แพทย์แผนไทยนนทบุรีมีไหมคะมี บางออนยาคายาคาพยุงบุญชูยาคาใช่ไหมคะใช่ค่ะปราณียาคาขอบคุณค่ะโยมจุ๊บวังน้ำเย็นโยราชยาคาค่ะยาคาค่ะโยมเจียมถูกอรวรรณยาคาค่ะเก่งมากเลยพี่มอนยาคาค่ะโอ้ทุกคนสอบผ่านคืนนี้นะคะยาคา ทุ่งทุ่งคาเจ้าค่ะไอ้ยาทุ่งคาทุ่งยาคาค่ะ ป้าลายาคาอารามวรรณพล ทุริพรอาจนาหนองหมีน้องหมีเจริญพร ยาคาค่ะนัดโอเคยาคาไพศาลนักเรียนทุกคนเก่งมากคืนนี้นะคะ เดี๋ยวก็โทรนะจ๊ะสำราญก็ตอบยาคาคืนนี้คะแนนเต็มร้อยคะแนนนะคะเข้าเรียนพร้อมกันแล้วก็ตอบถูกนะคะเนี่ยถึงเวลาไปสอบเภสัชได้เลย อืม ถ้าจะไปยี่สิบสองพอกตาก่อนได้ไหมได้ทีมงานครูได้ค่ะย่าคาค่ะหมอเปิ้ลค่ะโอเคนะคะอืมขอบคุณมากหมอเปิ้ลเอาไปร้อยคะแนน ขอให้สอบใบประกอบแล้วก็ให้เป็นหมอยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกคนนะคะไมตรีจิตโอเคนะคะ วรรณพรยาคาเอาฟังนะคะต่อไปวิธีการใช้ยาคาเมื่อรัก มารักษาเกี่ยวกับอืม คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับนิ่ว ปัสสาวะกะปริกะปอย นะมีปัญหาเรื่องนิ่วแต่ไม่ใช่มีปัญหาเรื่องหนี้นะคะ หญ้าคาเอารากหญ้าคา นี่ตอนนี้เขาถอนมาด้วย ด้วยไม่ได้ลืมพิจารณาว่าจะเอารากนะคะถอนต้นมาอย่างเดียว รากหญ้าคา นะคะรากหญ้าคา เอามา ขุดมาล้างให้สะอาดหั่นให้สวยงามหยิบมาสามกำมือหลวมๆนะคะ สองเอาขัดมอนเมื่อตะกี้มารวมด้วยรวมด้วยช่วยกันหนึ่งกำมือ เอาขัดมอนเมื่อตะกี้แห้งก็ได้สดก็ได้รากหญ้าคาแห้งก็ได้สดก็ได้ถ้ามีสดแนะนำให้เอาสดถ้ามีแห้งแนะนำให้เอาแห้ง ถ้าไม่มีแห้งไม่มีสดก็ไปหาตามร้านค้านะจ้าโยมเพราะทุกคนเรียนสอบผ่านคืนนี้นะครับ ยุวดีสุวรรณชาติสอบผ่านนะคืนนี้นะคะเอาอนงอนนงนะคะอืม ง่ายๆเลยเอารากหญ้าคาสดก็ได้แห้งก็ได้สามกำมือของเรา สองใบขัดมอนมนยอดแหลมใบมนดอกแดงดอกขาวดอกเหลืองก็ได้ ทั้งก้านทั้งใบสับมาหนึ่งกำมือที่เหลือก็ตากแดดให้แห้ง เมื่อได้ทั้งสองอย่าง อันนี้เนี่ยเฉพาะเลยนะครับเป็นการเฉพาะเจาะจงข้อความมาต้องต้มกับน้ำสามลิตรให้เดือด เมื่อเดือดแล้วกรองแต่น้ำให้รับประทานก่อนอาหารเช้ากับก่อนอาหารเย็น วันละครั้งละหกสิบซีซีช่วยเรื่องอะไรบ้าง เป็นนิ่ว ปัญหาเรื่องไต ปัญหาปวดหลังปวดเอวปัสสาวะกระปิกระปอย บวมมือบวมเท้า นะคะ ใช้ได้อย่างดีต้มแล้วกรองก่อน ต้มกี่นาทีต้มจนเดือดโยมพอเดือดแล้วก็กรองแต่น้ำหลังจากนั้นก็ว่ารับประทานเหลือก็อุ่นอย่าลืมอุ่น ถ้าลืมอุ่นมันจะเปรี้ยวนะโยม ใช้เฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องนิ่วเรื่องไตปัสสาวะกระปิกระปอย เยี่ยวปัสสาวะสีเหลืองผิดปกติข้น อันเกิดโทษจากทุรวาสานะจ๊ะโยม นันดาวันยาคาตอบถูกทุกคนนะคืนนี้ให้คะแนนคนละหนึ่งร้อยคะแนนนะคะผ่านนะคะนักเรียนทุกคนผ่านคืนนี้ นะกะเพราไข่ดาวโอเคค่ะใครจะเอาบ้างคืนนี้กะเพราไข่ดาวมาแล้ว จานเท่าไหร่ไม่รู้ อ่าพอพูดถึงกะเพราไข่ดาวนะคะมีคนนั่งเรือน้ำลายดังเครือกเลยนะคะ
สะอึกเฉย
นั่นแหละ เมวิกาเมวิกาเป็นเจริญโอเคสมัยแก้วสดแชร์แล้วขอบคุณจำลองดูแล้วแชร์ด้วยนะจำลองนะสมัยแชร์แล้วเมวิกาแชร์แล้วอรพินกะเพราไข่ดาวนะคะขอบคุณมากเลย ขายดีไหมกะเพราไข่ดาวที่ร้าน ได้มาทั้งสองอย่างเลยเพราะนั้นเราท่านทั้งหลายในค่ำคืนนี้ กำลังรับชมรับฟังอยู่เพจสดไลฟ์สด ก็จะเป็นประจำทุกวันหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป มีปัญหาสอบถามเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพด้วยการใช้ยา ในครัวแบบง่ายๆแบบพึ่งพาแบบพอเพียงแบบเพียงพอเพื่อดูแลสุขภาพในครัวเรือนในชุมชน หลีกเลี่ยงการใช้เคมีเพื่อชีวิตปลอดภัยนะคะ อ่าจ้าให้เราคะแนนรางวัลจ้า เอ็น ไอ เอ็น ขายดีค่ะพระอาจารย์กับเพราไข่ดาวนะคะโอเค เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเปิดก็วันที่ยี่สิบสามพฤษภามีงานประจำปียี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า พฤษภาเปิดวัดกินฟรีเอากะเพราไข่ดาว กะเพราไก่ไข่ดาวมาเปิดโรงทานบ้างอ่ะอ่า ปรารถนาเจริญพรนะจ๊ะเอาจำได้กันนะคะมีปัญหาสอบถามนะคะทั้งร้อยหกสิบ ห้านะคะทุกคนทุกท่านนะคะนักเรียนคืนนี้เข้าเรียนทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบห้าท่านนะคะทำนาหกร้อยห้าท่าน อยากพาแฟนมารักษาวัณโรคลงเขาค่ะ ได้พามาเลยค่ะขออนุญาตแชร์นะครับก็ติ๊กแชร์ไปเลยแชร์ไปเลยธนธนธมนวันแชร์ด้วยน้องหมีแชร์ด้วย ขอบคุณความรู้ค่ะก็มันเป็นสมบัติของคนไทยเรา ดูแล้วจดไว้แชร์ได้ทุกคนนะคะอนุญาตให้แชร์เลยค่ะเดี๋ยวอาจารย์เปียเองนะคะ มีคำถามการดูแลสุขภาพสอบถามนะคะอ่าตอนนี้ อ่าก็ติ๊กนาฬิกาที่บ้านกี่โมงแล้วก็ติ๊ก โยมทำธมนวันน้องหมีโยมน้องหมีมีรี ที่บ้านนาฬิกากี่ทุ่มแล้วอ่ะ อ่าที่บ้านกี่ทุ่มแล้ว ตอบหน่อยนะคะทางบ้านก็ถามทางบ้านนะคะไม่ได้ถามทางห้องวัดนะคะ เออ อืม ก็เราได้ข้อมูล ในการดูแลสุขภาพนะคะอืม แล้วคืนนี้ก็ขวากหัวข้อ ข่าวประชาสัมพันธ์เรื่องที่หนึ่ง เกล็ดยาก็ได้พิมพ์สำเร็จไปแล้วหนึ่งเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามเล่มสี่เล่มห้าก็จะทยอยส่งมาวันที่ยี่สิบสามมีนาถึงวัด ของโรงพิมพ์ก็จะมีหกเล่ม ต่อไปก็จะเป็นเล่มที่เจ็ดก็ยังไม่ได้พิมพ์ที่ อ่า สิบเก้ายี่สิบสามนะขอบคุณมากน้องหมีขอบคุณมากโยมทุกคนโยมุ แชร์แล้วเจ้าค่ะพี่พี่มอนสิบเก้าจันทมณีสิบเก้าขอบคุณนะคะทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้าน ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญสุขภาพแข็งแรงมีธุรกิจเจริญก้าวหน้านะคะ ช่วยการสืบสานภูมิปัญญาของชาติไว้ให้กับลูกหลานเหลนหลนของพวกเรา ไม่ต้องใช้เคมีกันนะคะเจ็บป่วยคราวใดใช้ยาสมุนไพรไทยรอบรั้วครัวบ้านเราบ้านคนไทยมาดูแลสุขภาพก่อน จ้า ขอบคุณโยมอรพินลดาพรเจริญพรบ้านไรจำได้เลยนะโรคเกาต์นะโยมอยู่อุทัยธานีค่ะ ทุ่มครึ่งค่ะบุญชูขอบคุณนะคะสุริพรขอบคุณทุกคนนะคะที่บอกนาฬิกา ในค่ำคืนนี้ก็ขอเจริญพรขอบคุณขอบใจ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายและนักเรียนทุกคนที่เข้าเรียนพร้อมเพรียงกันนะคะ คืนพรุ่งนี้ก็จะ มาเรียนกันหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะคะเกล็ดยานะคะโปรดว่าจำไว้ในค่ำคืนนี้ขออำนวยอวยพรอวยชัยให้คิดดีพูดดีทำดีไปดีมาดีชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ไม่คิดร้ายว่าร้ายใครใครจะคิดจะร้ายเราก็เป็นเรื่องของเขานะจ๊ะ ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญพบกันใหม่ในค่ำคืนพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปคืนนี้ ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ด้วยนะคะเจริญพร